ไปที่วัดวัดหนึ่งก็ไปเจอเปรตตนหนึ่งเป็นผู้หญิงสูงเหมือนกับเท่ากับเสาไฟฟ้าเนี่ยสูงมากเลยก็เลยกำหนดจิตถามว่า
อืม อืม
อ้าวเธอทำกรรมอะไรไว้หรือถึงได้มาเกิดมาเป็นเปรตเฝ้าอยู่ที่วัดนี้เปรตตนนั้นก็ตอบว่าตอนที่เรามีชีวิตอยู่เราไปเที่ยวงานวัด
อืม อืม อืม
ที่วัดนี่แหละแล้วเราก็ซื้อเป๊ปซี่น้ำแดงกินใส่ถุงมาพอเราดูดน้ำหมดเราก็ทิ้งไปเลยไม่ได้
ค่ะ อืม อืม อืม
จัดไม่ได้ทิ้งตามที่เขาจัดไว้ให้ไงทิ้งซี้ซัวไปเลย
โอ โอ
แล้วก็เหมือนกับซื้อทอฟฟี่มาอม
้
ค่ะ
อืม
ทอฟฟี่เสร็จแล้วกระดาษก็ทิ้งไปเลยแล้วเราก็ตายมาเราก็มาเป็นเปรตเฝ้าวัดคอยเก็บกระดาษเก็บขยะอยู่นี่แหละ
อืม โอ้โฮมาต้องไปเก็บขยะให้วัดไงเห็นไหมเพราะนั้น
เออใช่เป็นเปรต
เดี๋ยว
โอ
ไอ้ที่เห็นนี่คือยังไงเห็นด้วยตา
้
เห็นด้วยตาเนื้อ
เนื้อ ลักษณะเขาเป็นยังไงคะน้ามุก
เขาก็สูงเท่าเสาไฟฟ้าเลยสูง
สูงเท่าไฟฟ้า
แล้วเสื้อผ้าที่ใส่
เสื้อผ้าเขาใส่ก็เหมือนกับเสื้อผ้าที่คนบ้านนอกที่เขาใส่อ่ะเก่าๆอ่ะเก่าๆ
อืมอืม
อ่ะใส่ เก่าๆผ้าถุงเก่าๆเสื้อเก่าๆ
แล้วจริงไหมที่แบบมือใหญ่เท่าใบลานอะไรปากเท่าลูกแก
แต่ว่าสูง
เขาก็ใหญ่ไปตามตัวเขาที่เขาสูงนั่นนะ
อันนี้ไม่ใช่ อ๋อก็คือมันแล้วแต่ชนิดของ
อืม
อืม
แล้ว
เปรต
ใช่
แต่เพราะมีเปรตหลายอย่างอีก
เออใช่เรา
เปรตอะไรเปรต
เห็นเขาไง
<chuckles> อำนาจกรรมอำนาจกรรม
เราเห็นเขาเราก็เลยกำหนดจิตคุยกับเขา
โอ
เหรอคะ
เขาก็
้ อืม
เดี๋ยวสักนิดหนึ่งคือเรื่องเห็นนรกสวรรค์เนี่ยนานหรือยังคะ
อ๋อเมื่อตอนนั้นอายุ30ตอนนี้อายุ56 26ปีแล้ว
โอ้ 26ปีเห็นไหมนี่
แล้วเรื่องเปรตเนี่ย
เรื่องเป็ดนี่ก็ เรื่องเป็ดนี่ประมาณสัก16ปีหรือ20
อ๋อ
โอ
ปีประมาณนี้แหละ
คือเห็นเปรต้ ด้วยตาเนื้อหลังจ
เนื้อ
อืมอืม
ากนั้นเป็น10กว่าปีมา
ไม่จะเห็นว่าคุณมุกดาเนี่ยคือพูดอะไรเนี่ยคือจะถูกและตรงคือจะถามเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมเพราะว่าความที่เห็นเนี่ย
อ่า
ถ้าจำ
คือหมายถึงจำแม่นเพราะมันติดตาเพราะมันจากจิตเลยที่ว่า
มันติดตาไงคะ ค่ะ
เจอสภาพตรงนั้นคือจะถามกี่ครั้งเนี่ยไม่เหมือนกับเราเรื่องคุยเรื่องอะไรบางทีเนี่ยเราก็อาจจะลืมไปถูกไหมแต่นี่ไม่ลืมอะ
ไม่ลืมอ่ะ
เนี่ย 26ปีเนี่ยบางคนใช่ไหม
แล้ว มีเปรตอื่นอีกเปรตอื่น
อ๋อมีเปรตแต่นี่เปรตตัวเนี้ยไม่ได้เห็นเองพ่อเผื่อ
พอเผื่อเห็น
ตอนนั้นเมื่อสมัย
เล่า
อืมอืม
ที่อายุ30 31ฝ่าๆคือว่าพอวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมาบ้านพ่อเผื่อบ้านพ่ออาจารย์ชมพู่นี่แหละพ่อก็จะสอนสมาธิให้ไง
เออเออ
ค่ะ
สอนการปฏิบัติสมาธิให้แล้วพ่อก็บอกว่ามุกดาเมื่อคืนเนี่ยพ่อไม่ได้นอนทั้งคืนเลย
เออ อืม
จนถึงเช้าเลยตอน4 ทุ่มนะพ่อเห็นคนข้างบ้านเนี่ยเอ๊ะทำไมเขายังไม่ตายทำไมจิตวิญญาณเขาเป็นเปรตเดินโทงโทงโทงที่ในซอยบ้านพ่อล่ะ
อืม อืม
ตอนเช้าพอพ่อออกจากสมาธิแล้วพ่อก็มา ทำไมคนนี้ยังมีชีวิตอยู่แต่ทำไมตอนกลางคืนเนี่ย
อืม อืม
จิตวิญญาณกลายเป็นเปรตเดินโทงโทงในซอยล่ะพ่อ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็เลยเฝ้าพฤติการดูเขา3 วัน
โอ
โอ้ พ่อถึงรู้ว่าเขาเป็นคนลักเล็กขโมยน้อย
โอ
เห็นไหมมุก้ดาคนเนี่ยบางทียังไม่ตายเลยแต่จิตวิญญาณเป็นเปรตแล้วนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เผอิญ
อืม
ใช่
มาเจอกับตัวเอง
ถูกต้อง
อ้าวคราวนี้มาเจอกับตัวแล้วนี่คือฟังพ่อไว้
อืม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 
ฟังพ่อ
อืมอืม
อารมณ์ตอนนั้นเชื่อไหมคะ
อืม
ตอนนั้นฟังพ่อแล้วก็ยังเฉ
ตอนที่พ่อเล่า ขำ
ยๆ
อืมอืมอืม
ก็ยังเฉยๆอยู่แต่
ๆค่ะ
อืม
คือว่าไม่เชื่อหรือไม่อะไรคือ
อืม
อ๋อยัง
เฉยๆเพราะเรา
อืม
เฉยๆ
ไม่เห็น
อืมอืม
ค่ะ
พ่อเห็นแล้วพ่อมาเล่าให้ฟัง
อืม ใช่ใช่
อา
แต่มาถึงตัวเองก็มีคนหนึ่งคือว่าเป็นลูกค้าเขาเดือดร้อนเงินมากเขาก็เขียนเช็คมาแลก
อืม
70,000 หนึ่ง
ค่ะ
อืม
เดือนหนึ่งเขาให้ดอก3 บาท
อื
โอ้มีดอก
มเออ
เขาให้ 3 บาทคือว่าถ้ามา
ดอกด้วย
เออ
เอาฟรีๆเขากลัวเราจะไม่ให้ไงเ
อ๋อ
เออ
ขาก็เลยให้ดอกเรา3 บาทก็เขาให้มา
เออ
2,000 เดือนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้เงินสดเข้าไปรับเช็คเข้ามา
อืม
อืม
เช็คยังไม่ผ่านเลยไปตกนรกเหมือนกัน นอนหลับอยู่ที่บ้านแต่
เออ
จิตวิญญาณออกไปตกนรก
หมายถึงว่าเช็คไม่ผ่านนี่หมายถึงว่าเงินเรายัง
ไม่ใช่คือว่ายังไม่ครบเดือนเช็คมันยังไม่ผ่าน
หรือยังไง อ๋อ
แต่จิตวิญญาณ
แต่เราเงินเราได้มาแล้วหรือยังไม่ได้เงิน
เราให้เงินเข้าไป 70,000
อ้อๆเออเออเออ
เขาให้เช็คเรามาใบหนึ่ง 70,000
เออ เออ
แล้วให้ดอกมา 2,000
อ๋อดอกนี่คือเป็นเงินสด
ให้สดเงินสดมาเลย
แล้วให้มาเลย
ให้เงินสดมาเลยให้ดอกมาเลย 2,000 รับแล้ว
โอ้เท่ากับรับแล้ว นี่เท่ากับรับแล้ว
แล้ว
รับ
คืออยากรู้
เป็นยังไงผลวิบาก
เสร็จแล้วเช็คยังไม่ได้ผ่านเลย
ตรงเนี้ย เออ
มีคืนหนึ่งนอนหลับไปแล้วก็ฝัน
ค่ะ
เออ
ไปตกนรก
เออ
ไปเข้าเครื่องรีด
เออ
เป็นยังไงเครื่อง
ไปเข้าเครื่องรีดเครื่องรีดนี่นะคล้ายๆ
รีด
เออ
แต่เป็นห้องสี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมใหญ่เหมือนกัน
เออ เออ
แล้วเครื่องรีดนี่คล้ายๆบทถนนลูกใหญ่ๆอ่ะลูก
โอ้โ
อา
ใหญ่ๆอ่ะบทถนนลูกใหญ่ๆที่สุดเลย
ฮ ไอ้ลูกใหญ่ๆเป็นเหล็กๆ
นี่ ถูกมันหมุนอย่างเงี้ย
<laughs> เป็น
อา
เออ
มันวางอยู่ที่กลางเหล็กสิในห้องเหล็กนะ
อืม
แล้วมันก็วางของมันเองมันก็หมุนไม่ต้องมีอะไรเสียบหรอกนะ
อืม เออ
หมุนอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว
แล้วไล่
อืม
คนที่ตกนรกเนี่ย
อืม
ก็คุมเนี่ยใช่ไหมก็เนี่ยยืนเรียงแถวเข้าเรียงแถวหนึ่งอ่ะ
โอ้โฮแสดงว่า
โอ้โ
เนี่ย
เยอะ
ฮเยอะ
เยอะพอเข้าไป
แถวเรียงหนึ่ง
อืม
ปุ๊บใช่ไหมทุกก็มุดเข้าไปมันก็แบนออกมาเป็นปลาหมึก
โอ้โฮ
รีดเลยอ่ะ
ก็เละ
อืม
เละเป็นปลาหมึกรีดเลยพอถึง
อืม
เราก็ยืนคนสุดท้ายใช่ไหม
น้ำมุก อะฮะ
เออๆ
พอถึงคนสุดท้ายปุ๊บ นายนิติบาลเนี่ยเขาเดินไปประมาณ10 เมตรอ่ะเขาเดินไปทำอะไรก็ไม่รู้
โอ้ เออ
ฉันก็ไม่ยอมเข้าเครื่องรีดไง
<laughs> แสดงว่าสงสัยไปเปิดบัญชีดูว่าคนนี้มีบุญหรือเปล่า
ฉันก็ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฉันไม่
จะหนีสิ
ไม่ยอมเข้าไปใช่ไหมเออๆ
ยอมเข้าเครื่องรีดไม่ยอมฉันก็ขึ้นไปวิ่งบนลูกกลิ้งอ่ะ
โอ
วิ่ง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 
้ โอ้
เสร็จแล้วเขาก็หันไม่เห็นเฮ้ยอีคนนี้มันทำไมไม่เข้าเครื่องรีดวะ
โอ้ โอ
เขาก็เดินมาเราเปรียบเหมือนลูกแมวเองเขาก็จะมาจับหลังเสื้อเนี่ยจับ
้ เออ โอ้ อ๋อเขาตัวใหญ่ใช่ไหม
เขาตัวใหญ่เขาจะมาจับแค่เนี้ยเราลูกจะมายัดใส่เครื่องรีด
เออ เออ โอ
ค่ะ
พอจะยัด้ใส่เครื่องรีดใช่ไหมนึกถึงพุทโธ
โอ้โฮ
นึกถึงภาวนาพุทโธตัวลอยเลย
โอ้โฮเห็นไหม
ตัวลอยลอย
อืม
โอ้โฮบุญ
เรื่องราว
โอ้โฮ
เห็นไหม
กำลังสนุกเลยนี่ๆเดี๋ยวต้องคุยอีกนิดหนึ่งว่า
จบแล้วหมดเวลา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน
ยัง
กำลังสนุกเลย
เดี๋ยวนิดหนึ่ง
คือตรงนี้เนี่ยนะคือมันเป็นอะไรที่ว่า คือคนไม่คิดไงว่านี่ เงินแท้ๆและเงินของตัวเองเนี่ยมันไม่น่าจะต้องไปตกนรกเนี่ย
ค่ะ ไม่ได้ดอกไงคะ
โอ้ใช่ไหม
ดอก
คือ
ก็นี่แหละดอกไงก็นี่ไงที่ดอกนี่ไง
ตกดอก
ที่ไปตกนี่คือเนื่องจากไ
ดอก
ไปได้เอาดอกเขาไง
ปได้ดอก
เอาดอก
สรุปว่าคือผลจากการที่เราภาวนาก็ทำให้เรารอดจากขุมนี้ไม่
ก็คือพุ
ยัง
โดน
ทโธ
ยังไม่อีก
ที่เดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบนะมันยังเหลืออีกยาว
ไม่
เอา
นะ
ยังไม่จบแต่ว่าด้วยเวลา
เหรอคะ
เวลามันหมด
เราตอนนี้เราใกล้แล้วตอนนี้เดี๋ยวเราคิดว่าในส่วนตรงที่ว่าโดนเจอ นิรนามเนี่ยมาจับแล้วก็จะให้เจอกรรมแต่ว่าพุทโธช่วยเนี่ยอันนี้พูด
ก็ พุทโธ
เน้นนิดนึงคืออย่างน้อย
ค่ะ
เออ
มีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในใจ
เออพุทโธ
ก็ช่วยได้นะคะเราก็คงต้องฟังตอนต่อไปเที่ยวหน้าเดี๋ยวเรา
ค่ะ
เยอะนะ
ตรงนั่นแต่ว่า
ขอ นิดนึงว่าเรื่องที่
ค่ะ
เล่ามาเนี่ยเราเห็นแล้วมันน่ากลัวเพราะฉะนั้นคนในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยทำกรรมกันเยอะยิ่งสถานการณ์ตอนนี้อยากให้ทุกๆคนเนี่ยได้
ค่ะ ค่ะ
มีความรักมีความสามัคคีแล้วก็
ค่ะ
อย่างน้อยอย่าทำกรรม
ใช
โดยเฉพาะกรรมกับประเทศชาติเนี่ยนะพูดแล้วนี่ขนลุกเลยนะ
่ คือตอนนี้นะคะ
น่ากลัวมากเป็นกรรมที่แรงมาก
เราเนี่ยขอให้คนไทยรักและเมตตาต่อกันอย่าทำร้ายแค่โทสะที่กำลังวิ่งขึ้นมันทำให้ถึงปาณาติบาตมันผิดข้อหนึ่งเลย
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็สะท้อนใจที่หลายๆคนพูดบอกว่า สะใจจังเลยให้มันบาดเจ็บให้มันตายไปคือ
อืม อืม
ถ้าคุณลองมีความคิดอย่างนี้อยู่ในใจอันตรายที่สุดนี่คือข้อ่แรกเลยปาณาติบาตเพราะนั้นเราหวังว่าคือเราชาวพุทธเนี่ย
อืมอืม ใช ใช่
อย่ามีเลยพยายามที่แผ่เมตตาตอนนี้เราก็มีการสวดมนต์ใช่ไหมคะ ของหลวงปู่สังวาลแล้วก็บทสวดมนต์ที่เราเนี่ยมีสวดกันในตอนนี้3 ทุ่มทุกคืนเลยเพื่อแผ่เมตตาให้สงบร่มเย็น
คืออยากให้ ทั่วประเทศไทยทุกจังหวัดที่ได้รับชมรายการของเรานะคะจะเป็นวิทยุก็ดีหรือเป็นทีวีที่ดูก็ดีเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยสร้างความดีปฏิบัติธรรมอย่างน้อยศีลห้าต้องมีแล้วก็ด้วยความเมตตา
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้เนี่ยคือ เรื่องอภัยเนี่ยสำคัญ
สำคัญที่สุด
คือมีความเมตตาแล้วก็อภัยให้กันแล้วก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นญาติกัน
ใช
เป็น่มิตรกันเป็นลูกเป็นหลานเพราะว่าต่อไปเราลูกหลานเราต่อไปต้องดูแลประเทศชาติเราไม่อยากให้ประเทศชาติเราบอบช้ำเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์อยากให้คลี่คลายในสิ่งที่ดีแต่ว่าด้วยบุญบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราได้สร้างบุญกันมาทั้งชมพู่ด้วยทั้งน้าทั้งคุณมุกดาเนี่ยก็ขอน้อมบุญ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ด้วยกายวาจาใจนะคะ
ค่ะ
ช่วงใกล้วิสาขบูชาด้วยก็ขอน้อมบุญกุศลทั้งหมดทั้งชาติอดีตปัจจุบันอนาคตในการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาแล้วก็ในการช่วยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็น้อมบุญถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จพระสังฆราชนะคะแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแด่สมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะ
พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ให้กับประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าทั่วประเทศตอนนี้ให้อยู่กันอย่างสงบร่มเย็นและก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญนะคะแล้วก็ขอให้คุ้มครองประเทศชาติเพราะท่านปกครองแผ่นดินโดยธรรมนะคะในส่วนที่อย่างน้อยเราเป็นส่วนหนึ่งก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขให้สงบร่มเย็นโดยเร็วพลันด้วยพลังความรักความสามัคคี
ค่ะ ขอเสริมสักนิดหนึ่งค่ะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ให้คุ้มครองประเทศชาติบ้านเมืองและคนไทยทุกคน
ค่ะ ค่ะ
ให้หันมามีสัมมาทิฏฐิ
ค่ะ
มีสติแล้วก็ระลึกในสิ่งผิดชอบชั่วดี
ค่ะ
ระลึกถึงพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยให้มากๆนะคะท่านคงจะทุกข์ใจมากที่เห็นลูกๆทะเลาะกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ตอนนี้ก็ขออุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่สูญเสียชีวิตและขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกครอบครัวที่สูญเสียไป
ค่ะ ทุกๆครอบครัวค่ะ
แล้วก็อยากให้ทุกคนกลับมามีความเมตตาและให้อภัยต่อกันหวังว่า
ใช่ใช่
คงจะเห็นบ้านเมืองเราอยู่เป็นสุขสงบร่มเย็นให้เร็วที่สุด
ใช่ ค่ะแล้วก็ไม่มีบ้านเมืองไหนประเทศไหนเหมือนเมืองไทยเมืองไทยนี่เป็นที่หนึ่งของโลกเลยนะว่านะแล้วก็ที่เราไปต่างประเทศมาหลายประเทศแล้วเมืองไทยนี่ดีที่สุดแล้วก็มีพ่อหลวงของเราเป็นที่หนึ่งของโลกชาวโลกนี่ยกย่องเลยเพราะนั้นเราภูมิใจและเราเป็นคนไทยแล้วอยู่ในศาสนาพุทธนี่ถือว่าโชคดีก็ขอโมทนาให้ทั้งหมด
ค่ะ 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 ค่ะ
ทุกท่านให้อยู่เย็นเป็นสุขค่ะสาธุสาธุสาธุค่ะ
ทั้งหมดเลย ค่ะตอนกลางคืนก็จะมี อาการละวัตตาสูตรเป็นพระคาถาที่หลวงปู่สังวาลท่านได้มา
ค่ะค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้ทุกๆคนเนี่ยได้
ร่มเย็นมาสวดมนต์กัน
สร้างบุญทำสมาธิตลอดนะคะแล้วก็เห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลช่วยกันนะคะในส่วนตรงนี้เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าทำทุกๆบ้านทุกๆครัวเรือนเนี่ยมันจะเป็นพลังสามัคคีเป็นพลังบุญ
ค่ะ ค่ะ ค่ะด้วยเวลาของรายการเราหมดลงนะคะก็คงต้อง
จ้ะ ค่ะ ก็กำลังสนุกเลยพอดี
ติด ตามเรื่องของน้ำมุกดาต่อนะคะครั้งหน้าคงได้ไปเจอกันในลานธรรมนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็พบกับรายการบอกกล่าวเล่ากรรมได้ในทุกวันพุธเวลา 18 น.ถึง 19 น.ทางสถานีโทรทัศน์ พุทธภูมิ SBBtv999 และสถานีวิทยุสังฆทานธรรมดิฉันและทีมงานพร้อมกับนักการและคุณมุกดาขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้ำมุก
ค่ะค่ะ
ค่ะ
การแตกความสามัคคีกันทำ